ได้ชื่นชม ค้นหาดูเอาเถอะยอมถึงนานดึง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 ค้นหาตัวเองทำอะไรก็ตามใจ ค้นหาเข้าไปเอาให้รู้ ไป อยากไปไหนก็ไป ยอมไม่ไปทั้งนั้น หากเธอคิดจะไป เธออยากไปไหน เธอก็ไปได้เลย ตามที่เธอต้องการ ขอเพียงแค่ใจของเธอ อยู่กับฉันอย่างเดียวพอ ดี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 อยากไปไหนก็ไปเลยดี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  ตึงตึงตึงตึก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 ตึงตึงตึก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 ตึงตึงตึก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 ตึงตึงตึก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 เอ็งดิ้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 ง